โอ้โห
โอเค
โอ้ย <laughs> พลาดเป้า ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย ไอ้ยา
อาตาโชนะ
ครับ อะจะเออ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 
ถ้าฉันไม่ขายก็ต้องตามแม่
ครับ เล็งดีๆอะเชอยินดีด้วยนะ เข้าเป้าเลยนะ เข้าไม่เข้า
เข้า
แน่นอนเหรอ โอเค one two three
ก็ใช่ไหมคะ
ชอ เออ เออ ขอโทษนะ ไม่เข้าเป้าอีกแล้ว
ไม่กินอาหารแต่ได้เห็นแงทำไมไม่ตอนเบ้าอ่ะ
โอ้โหอาจจะตาเขไหมเนี่ย ทำไมไม่ตรงเป้าเนี่ย กินอาหารน้อยก็เลยไม่มีแรงแน่เลย ต้องกินอาหารเยอะๆจะได้แข็งแรง จะได้เตะฟุตบอลลงโกเข้าโก โอเค
ชวนยังเตะชุดบอลเข้าก่อนแล้วน่ะชนะแล้วคุณแม่ยังไม่เตะลูกบอลเข้าก่อน
อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวจะพยายามนะ
บอล
เอาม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 า นายมาใกล้ไปเปล่า เอาอาเชอแหมแหมแหมเก่งจังเลยนะ กินเยอะเหรอ เก่งจัง
คราวนี้ไม่พลาดแน่นอน
จริงเหรอ โอ้โห ไม่พลาดเลยจริงๆครับท่าน เก่งจังเลยอ่ะ <laughs> ที่อาจูเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร เอาพี่เอ้ยเอ้ยเย่เอาทำไมนายไม่จับสกัดไว้อะสกัดบอลไว้สิ เอามือจับลูกบอลไว้ไม่ให้เข้าโกนะ
แต่เลย
ก็คือก้มก้มจับเอาไว้นะ อย่าให้เข้าโกได้ โอเค พร้อม เอ้ย เก่งมาก เอาใหม่
เช่นแล้วก็หยิบได้
โอเค เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้า
แกคุณแม่ทำไมไม่กดปุ่มสตาร์ทก่อนน่ะ
เอาต้องกดปุ่มสตาร์ทก่อนเหรอหมายความว่าไงอ่ะ งง
ถ้ากดปุ่มกระชันมันก็จะเลื่อนลูกบอลมาได้แล้วหนูก็หยิบได้
โอเค เดี๋ยวจะบอกว่ากดปุ่มสตาร์ท สตาร์ท เริ่ม
ตุ้ม
ไอ้ เชอะ กูรับนะครับ เอ้ยแม่นนะเนี่ย เอ้ยสตาร์ทเฮ้ยแม่นนะเนี่ย สตาร์ท เฮ้ยแม่นนะเนี่ยตกลงนายไม่ต้องเป็นคนเตะแล้วแหละนายต้องเป็น มือโก โอเคปะ one two three start เชอะ
เก่งมาก
เก่งมากเยี่ยม
ฌอนแข็งแรง
ฌอนแข็งแรงเพราะว่าฌอนกินอะไร
กินผักกินผลไม้
กินผักและผลไม้เยี่ยมมากครับ
แต่ยังไม่กินแอปเปิ้ลเลยจะมีแรงได้ไง
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้แวะแมคโครให้นะ โอเค